Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น เซาเกตเผย ซาก้าสลัดเลี่ยงพร้อมลงเจอโคนมแล้ว เกเรต เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษ เปิดเผยว่าบูคาโยซาก้าหายจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อย และพร้อมลงสนามในเกมกับเดนมาร์กแล้ว แข้งวัย 19 ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ตลอด 2 นัดที่ได้ลงสนามกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2020 ก่อนที่จะมีอาการบาดเจ็บตอนซ้อม และไม่มีชื่อในเกมกับยูเครนเมื่อคืนวันเสาร์ ล่าสุดเซาเกตก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงสภาพร่างกายของนักเตะ ก่อนเกมรอบรองชนะเลิศกับเดนมาร์กว่า เขาน่าจะฟิตพร้อมแล้วเซาเกตเผย ก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่าพร้อมสำหรับเกมยูเครนแล้ว แต่เราไม่ได้มีโอกาสได้เห็นเขาในสนาม และซ้อมในระดับที่เรารู้สึกเพียงพอกับการตัดสินใจแบบนั้น เขาจะได้กลับไปซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมในวันจันทร์ และน่าจะไม่มีปัญหาอะไร สโมสรในดวงใจโพโดนสกี้ตกลงซบกอนิกซาบเซ่ ลูคาส โพโดนสกี้ อดีตหัวหอกดาวดังของอาร์เซนอลยังไม่ retire ง่ายๆ โดยล่าสุดตอบตกลงเรียบร้อย ที่จะย้ายซบสโมสรลีกโปแลนด์ในดวงใจอย่างกอนิกซาบเซ่ ลูคาส โพโดนสกี้ กองหน้าอดีตทีมชาติเยอรมนี บรรลุข้อตกลงที่จะเข้าร่วมทีมกอนิกซาบเซ่สโมสรดังในลีกสูงสุดของโปแลนด์ ด้วยสัญญาถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2022 ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน ผู้สื่อข่าวชื่อดังแห่งวงการลูกหนัง เมื่อวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา ถือเป็นการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวสำหรับโพโดนสกี้ หลังจากที่เจ้าตัวหมดสัญญากับอัลยาสปอร์สโมสรในลีกตุรกี โดยก่อนหน้านี้หัวหอกดีกรีแชมป์โลกวัย 36 ปี ซึ่งเคยเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกและอาร์เซนอลได้รับข้อเสนอจากเกเรตาโรจากเม็กซิโก ฟอร์ตาเลซาจากบราซิล รวมถึงหลายสโมสรจากตุรกีและกาตาร์แต่เจ้าตัวปฏิเสธทิ้งทั้งหมด เพราะต้องการไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิด ทางนี้โพโดนสกี้มีคุณพ่อและคุณแม่เป็นชาวโปลิสแท้ๆ โดยย้ายมาใช้ชีวิตที่ประเทศเยอรมนีตั้งแต่อายุ 2 ขวบ จนได้รับสัญชาติเยอรมัน ซึ่งทำให้เจ้าตัวสามารถรับใช้ทัพอินทรีเหล็กมาตั้งแต่ชุดเล็ก และเป็นหนึ่งในขุนพลชุดคว้าแชมป์โลกเมื่อปี 2014 นอกจากนี้กอนิกซับเซ่ ถือเป็นสโมสรในลีกโปแลนด์ที่โพโดนสกี้ติดตามเชียร์ โดยที่ตั้งของสโมสรอยู่ห่างจากเมืองกิวีเซ่ซึ่งเป็นบ้านเกิดของโพดี้ราว 10 กิโลเมตร ฝีมือยังไม่ถึง อเล็กซ์ รูนาสัน เก็บกระเป๋าย้ายออกจากอาร์เซนอลไปลีกเติร์ก อเล็กซ์ รูนาสัน ผู้รักษาประตูทีมชาติไอซ์แลนด์วัย 26 ปี กำลังเจรจาที่จะย้ายออกจากอาร์เซนอล ไปเฝ้าเสาให้กับอัลตาสปอร์ทีมน้องใหม่ของซูเปอร์ลีกตุรกี หลังย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นการยืมตัวหรือย้ายแบบถาวร ตามรายงานข่าวจาก Goal.com รูนาสันย้ายจากดิชงมาอยู่กับอาร์เซนอล ในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 ด้วยค่าตัว 1 ล้านปอนด์ ในตอนแรกเขาถูกวางตัวไว้เป็นมือ 3 ของทีม แต่จากที่อาร์เซนอลพลาดได้ตัวดาวิดรายา ประตูของเบรนท์ฟอร์ดทำให้สุดท้ายเขา ถูกขยับขึ้นมาเป็นมือ 2 รองจากแบรนด์เลโน่ ตลอดทั้งซีซั่น 2020-2021 รูนาสันลงเฝ้าเสาให้กับทีมปืนใหญ่ไปทั้งหมด 6 เกม สำหรับเกมที่ทำให้รูนาสันหมดอนาคตกับทีมปืนใหญ่ ก็คือเกมคาราบาวครับกับแมนซิตี้ที่อาร์เซนอลแพ้ไป 1-4 ซึ่งเกมนั้นรูนาสันผิดพลาดจนเสียประตูแบบง่ายๆหลายครั้ง และในเดือนมกราคม อาร์เซนอลตัดสินใจยืมตัวแมตต์ไรอันมาทำหน้าที่เป็นมือสองแทน PSC ยังไม่เซ็น สื่อดังเผย รามอสตกเป็นเป้าหมายอีกหนึ่งสโมสรใหญ่พรีเมียร์ลีก ปืนใหญ่อาร์เซนอลสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตกเป็นข่าวให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเซคิโอ รามอสกองหลังประสบการณ์สูงชาวสเปนมาร่วมทัพ จากรายงานของ Goal.com โดยปราการหลังวัย 35 ปี เพิ่งจะหมดสัญญากับเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปน และกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นที่สามารถย้ายไปอยู่กับทีมไหนก็ได้แบบไร้ค่าตัว ทำให้หลายสโมสรให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีกระแสข่าวที่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมง ทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศส ได้บรรลุข้อตกลงกับดาวเตะวัย 35 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่การจรดปากกาเซ็นสัญญาเท่านั้น อย่างไรก็ตามอาร์เซนอล ก็ยังให้ความสนใจ ในตัวเซคิโอ รามอสเหมือนเดิม โดยพวกเขาขอให้เอเย่นส่วนตัวของแข้งดัง ช่วยรายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับอนาคตค้าแข้งของตัวนักเตะให้กับทีมรับรู้ เพื่อที่จะขอยื่นสัญญาให้พิจารณาเช่นกัน สิ่งทำช็อกเตรียมปัดปืนคว้าไว้ สโมสรอาร์เซนอลเจอข่าวช็อกเสียแล้ว เมื่อเชลซีตกเป็นข่าวว่าพร้อมปาดหน้าพวกเขาในการคว้าตัวเบนไวท์ กองหลังทีมชาติอังกฤษของไบรตัน ทรานสเฟอร์วินโดว์พอดแคสต์ได้รายงานข่าวว่าสิงห์บลูได้บอกกับปราการหลังของไบรตัน ว่าพวกเขาต้องการที่จะเซ็นสัญญากับไวท์มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ เชลซียังมีพื้นที่ว่างสำหรับปราการหลังตัวกลางคนใหม่ หลังจากที่ฟิคาโยโทโมรีถูกขายไปให้กับเอซีมิลานเรียบร้อยแล้ว และไวท์ก็สามารถที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมแชมป์ยุโรปของโทมัสทูเคิลในซีซั่นหน้าได้ ปืนใหญ่คิดว่าตัวเองเป็นผู้นำในการไล่ล่าตัวไว้ หลังจากยื่นข้อเสนอไปแล้วหลายครั้ง ขณะที่ซันสปอร์ตยังเปิดเผยด้วยอีกว่า เอเวอร์ตันเองก็สนใจเขาเช่นกัน หลังจากเพิ่งแต่งตั้งราฟาเอลเบเนเตสมาคุมทัพ แต่ไว้ที่ถูกตั้งราคาเอาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์ สามารถที่จะเลือกไปยังทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์แทนได้ ดันแคนแคสเซิลกล่าวว่าเราบอกคุณแล้วว่ามีความสนใจ และการสนทนากับแมนซิตี้ ตอนนี้ผมเข้าใจว่าเชลซีได้แจ้งให้กับผู้เล่นทราบถึงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขา ผมคิดว่านั่นเป็นการแข่งขันที่สำคัญสำหรับอาร์เซนอล พอเห็นได้ชัดว่าเชลซีสามารถเสนอฟุตบอลแชมเปี้ยนลีก สามารถเสนอจากการเป็นทีมจากลอนดอนเช่นเดียวกับอาร์เซนอล สื่อน้ำหอมเผย2บิ๊กทีมอังกฤษเปิดศึกล่าซานเชส เลกิปสื่อดังของฝรั่งเศส ตีข่าวตอนนี้เรนาโตซานเชส มิดฟิลด์ลิวกำลังเป็นที่สนใจของทางลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล แต่หงแดงเดินเครื่องหนักกว่า เพราะคุยกับตัวแทนของซานเชสบ้างแล้ว ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลสองยอดสโมสรของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเรนาโตซานเชสกองกลางของลิวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานของเลกิปสื่อชั้นนำของประเทศฝรั่งเศส ซานเชสทำผลงานได้โดดเด่นกับลิว นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อช่วงปี 2019 หลังจากก่อนหน้านั้นเคยล้มเหลวกับบาเยิร์นมิวนิก ที่เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่ง โดยในศึกยูโร 2020 กับทีมชาติโปรตุเกส เขาก็เล่นได้ดีในระดับหนึ่งด้วย เป็นที่เชื่อกันว่าลิวพร้อมที่จะขายซานเชสเหมือนกัน เพื่อที่จะได้ลดภาระค่าเหนื่อย แม้ว่าเขาจะช่วยทำให้ทีมได้แชมป์ลีกเอิงในซีซั่นล่าสุดก็ตาม โดยที่เลกิฟเสริมว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเดินเรื่องจริงจังกว่า เพราะถึงขั้นเจรจากับตัวแทนของแข้งวัย 23 ปีแล้ว โดยทางหงแดงพร้อมที่จะยื่นเงิน 35 ล้านยูโร ประมาณ 1,330 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าตัวของดาวเตะชาวโปรตุเกส ขณะเดียวกันก็คิดที่จะให้สัญญากับซานเชสนานถึง 5 ปี รวมถึงให้ค่าเหนื่อยเขาซีซั่นละ 4.5 ล้านยูโร ประมาณ 141 ล้านบาท